วัสดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องก็คือ ลักษณะอุจจาระ บ่งถึงโรคหลายๆโรคได้นะครับ ปกติเรารับประทานอาหารเข้าไปเนี่ย มันก็เข้าไปทางปาก พวกคาร์โบไฮเดรตจะย่อยไปส่วนหนึ่งแล้วที่ปาก แล้วก็ลงมาในหลอดอาหารลงมาในกระเพาะ กระเพาะก็จะย่อยโปรตีนส่วนหนึ่ง ด้วยกรด แล้วก็ออกมาในลำไส้เล็ก ทีนี้ ตับก็จะสร้างน้ำดี มา เก็บไว้ที่ถุงน้ำดี จากถุงน้ำดีมาที่ท่อน้ำดีมาสู่ตับอ่อน ตับอ่อนก็จะหลั่ง น้ำย่อย โปรตีนน้ำย่อยไขมัน น้ำย่อยคาร์โบไฮเดรตแล้วพวกนี้ออกมาใน ลำไส้เล็ก ช่วยย่อย โปรตีน คาร์โบไฮเดรต แล้วก็ พวก ไขมันต่อไป แต่น้ำดีที่หลั่งออกมานี่จะช่วยย่อยไขมันเป็นหลัก ทีนี้พออุจจาระออกมาในลำไส้เล็กมาสู่ลำไส้ใหญ่ ลำไส้ใหญ่ก็จะเป็นกากแล้ว กากอาหารจะไม่มีการย่อยแล้ว แต่มันจะดูดซึมน้ำกลับเข้าไปในกระแสเลือดได้ เพราะว่าเพื่อทำให้อุจจาระฟอร์มเป็นก้อนไม่เหลว นะครับ ทีนี้มีส่วนหนึ่งของอาหารที่ย่อยไม่หมด ก็จะไปย่อยต่อในลำไส้ใหญ่ โดยแบคทีเรีย ของเราเองที่อยู่ในลำไส้ใหญ่ ทำให้เกิดแก๊สมีกลิ่นเหม็นได้ เพราะว่าในโปรตีนบางชนิดมันมีซัลเฟอร์อยู่ นะครับทำให้มีกลิ่นเหม็นได้ อุจจาระที่ออกมานะครับ นี่คือปกติ ปกติจะฟอร์มเป็นก้อน สีเหลือง นะครับ อาจจะเละๆบ้าง แล้วก็ นอกนั้น อาจจะมีกลิ่นอย่างที่ว่า แล้วก็ นี่คือปกติ นะครับ แล้วถ้า โรคต่างๆ ลักษณะอุจจาระเป็นยังไงบ้าง นะครับ ปกติก็คือ โรคตับหรือว่าทางเดินน้ำดีก็จะมีทางเดินน้ำดีอุดตันอะไรพวกนี้ อุจจาระก็จะมีสีซีด เพราะว่า ไม่มีน้ำดีออกมาย่อยไขมัน สีซีดหรือสีเทา ออกมาในอุจจาระได้ นะครับ ในลำไส้ใหญ่ อันนี้คือโรคตับหรือทางเดินน้ำดี ถ้าเราโรคเกี่ยวกับลำไส้เล็กล่ะ ก็จะมีท้องเสีย หรือว่าลำไส้อักเสบอะไรพวกนี้ มีอุจจาระเหลว มีสีเหลือง ถ้าถ้า แต่ถ้า ถ้าเหลวมากขึ้น มีน้ำออกมามากขึ้นก็จะเหลืองน้อยลง นะครับ ถ้าน้ำออกมามากเลย ในโรคของติดเชื้อในลำไส้เนี่ย ลำไส้เล็กพวกนี้ น้ำออกมามากก็จะเป็นแบบสีน้ำซาวข้าวเลย พบในพวกอหิวาตกโรคหรือว่าโรคหาอะไรพวกนั้น นะครับ แล้วแต่ปริมาณน้ำที่ออกมามากน้อยแค่ไหนในท้องเสีย นะครับ นี่คือโรคของลำไส้เล็ก ถ้าเป็นโรคกระเพาะล่ะ ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของเลือดออกในกระเพาะอาหาร นะครับ อุจจาระจะมีสีดำสนิท เหลว มีกลิ่นเหม็นมาก นะครับ แต่ถ้ากินธาตุเหล็กเข้าไปหรือว่ากินยาบำรุงเลือดอะไรพวกนี้ อุจจาระจะสีดำได้แต่ว่าอุจจาระจะไม่เหลวไม่มีกลิ่นเหม็นแรงแบบ ที่เลือดออกมา แต่ถ้ากินกระเจี๊ยบ น้ำกระเจี๊ยบอะไรพวกนั้นอุจจาระอาจจะมีสีคล้ำได้ ออกสีดำๆได้หรือว่ากินเลือดหมูหรือว่าเครื่องในสัตว์อะไรพวกนี้ก็จะอุจจาระเป็นสีดำได้อันนี้คือปกติ นะครับ ส่วนยารักษาท้องร่วงรักษาโรคกระเพาะบางตัวก็ทำให้อุจจาระเป็นสีดำได้เช่นกัน นะครับ ถ้าเป็นโรคเกี่ยวกับลำไส้ใหญ่ล่ะ ถ้าเป็นบิด ก็จะถ่ายเป็นมูกปนเลือดออกทีละนิดทีละนิดถ่ายกระปิบกระปรอย นะครับแต่ถ้าเป็นลำไส้ใหญ่อักเสบอาจจะถ่าย เหลวปนเลือดได้ นะครับ ถ้าเป็นริดสีดวงล่ะก็จะถ่ายเป็นก้อน อุจจาระเป็นก้อนแต่ว่ามีเลือดหยดออกมาติ๊ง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 แบบนั้นเลือดสดๆเลย นะครับแต่ถ้าเลือดออกในลำไส้ใหญ่ล่ะ ตอนนี้ก็จะถ่ายเป็นเลือดสดๆแต่ว่ามันจะมีก้อนเลือดออกมาด้วย นะครับ มีก้อนเลือดออกมาด้วยแล้วก็อุจจาระอาจจะแข็งหรือเหลวก็ได้ แต่ถ้าเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ล่ะ ก็จะถ่ายเป็นก้อนเล็กๆรีบ ก้อนรีบๆเล็ก หรือว่าอาจจะถ่ายเป็นมูกปนเลือดได้ อะไรพวกนี้ แล้วพวกมะเร็งลำไส้ใหญ่มักจะซีดแล้วเบื่ออาหารน้ำหนักลดด้วย นะครับ แต่ถ้าถ่ายเป็นสีแดงก็ต้องนึกถึงอาหารพวกสตรอเบอรี่แตงโมหรือว่ามะเขือเทศอะไรพวกนี้ นะครับ ถ้าถ่ายเป็นแข็งๆคล้ายๆขี้แพะล่ะก็นึกถึงลำไส้หดตัวมากๆพบในพวกลำไส้แปรปรวนอะไรพวกนี้ แล้วมักจะมีท้องผูก นะครับ แต่ลำไส้แปรปรวนโดยทั่วไปมันจะท้องเสียสลับกับท้องผูกได้มีถ่ายเหลวหลังรับประทานอาหารแล้วพวกนี้ หรือว่ากินเผ็ดก็จะมี เกิดท้องเสียได้และพวกนี้ นี่คือคนในลำพวกลำไส้แปรปรวน นะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้โปรดติดตามตอนต่อไปได้สวัสดีครับ